นิเทศ10ว่าด้วยธรรมเป็นที่ดับแห่งตัณหา ทิฏฐิทัสนะที่เป็นไปเพื่อทุกขนิโรธ พระโคดมผู้เจริญ ทิฏฐิคตะไรๆของพระโคดมมีอยู่หรือ วัชชะ สิ่งที่เรียกว่าทิฏฐิคตะนั้น ตถาคตนำออกหมดสิ้นแล้ว วัชชะ สัจจะที่ตถาคตเห็นแล้วนั่นมีอยู่ว่ารูปเป็นอย่างนี้ การเกิดขึ้นแห่งรูปเป็นอย่างนี้ การดับไปแห่งรูปเป็นอย่างนี้ เวทนาเป็นอย่างนี้ การเกิดขึ้นแห่งเวทนาเป็นอย่างนี้ การดับไปแห่งเวทนาเป็นอย่างนี้ สัญญาเป็นอย่างนี้ การเกิดขึ้นแห่งสัญญาเป็นอย่างนี้ การดับไปแห่งสัญญาเป็นอย่างนี้ สังขารเป็นอย่างนี้ การเกิดขึ้นแห่งสังขารเป็นอย่างนี้ การดับไปแห่งสังขารเป็นอย่างนี้ วิญญาณเป็นอย่างนี้ การเกิดขึ้นแห่งวิญญาณเป็นอย่างนี้ การดับไปแห่งวิญญาณเป็นอย่างนี้ ดังนี้ เพราะเหตุนั้นเราจึงกล่าวว่า ตถาคตเป็นผู้พ้นวิเศษแล้ว เพราะไม่ยึดมั่นด้วยอุปทาน ทั้งนี้เป็นเพราะความสิ้นไป ความจางคลาย ความดับไม่เหลือ ความสละ ความสลัดคืน ซึ่งความสำคัญหมายทั้งปวง ความต้องการทั้งปวง อหังการมมังการมานานุสัยทั้งปวง ดังนี้